เฮ้ย
ฮากไม้
บ้า ฮากไม้จังได๋
ฮากไม้อีหลี
มานี่นะ มันเป็นแมง
โอ้ย เอาไปเป็นตัว เอาแมงอีหยังคะคุณแม่ จับได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ โอ้ย เอาไว้จังได๋ล่ะบัดนี้
แมงอีหยัง เอามันคือมา มันเป็นฮู มันอยู่ในฮู
โอ้ย
ด้วยเนาะ
แมงจีนูน แมงจีนูนหั่นน่ะ
แมงจีนูนจังได๋เนี่ย มันคือบ่มีเปลือก แมงจีนูนจังซี่ เดี๋ยวนี้มันเป็นจังซี่
ตัวอ่อนมันน่ะ
เอ้า
นี่ นี่ นี่
บ่แม่นจักจั่นบ่
บ่ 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 บ่แม่น
คือสายมาเบิ่งใกล้ๆ กันนะ แน่ใจบ่ บ่แม่นจักจั่น
แมงจีนูนน่ะ
นี่
โอ้
อ่ะ มันอยู่ มันก็สิมีตัวเดียว แมงจีนูนมันอยู่เป็นกลุ่มบ่แม่น
บ่ บ่ได้ขุดเบิ่งอยู่อันนำฮาก อัน อยู่นำแคนา มันแมงจีนูนอยู่แคนานี่เห็นบ่ เดี๋ยวเราไปไว้จังได๋ล่ะบัดนี้
เอาสิมากัด
นี่นะ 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 นี่นะ
เอ้า นี่บ่
นี่นะ แม่มันนี่นะ โอ้ย
โอ้
ลูกหลาน
อีหลี
แม่ แม่บ่เห็น แม่ขอโทษเด้อลูก แม่ขอโทษอีหล่าเด้อ
เอ้า
แม่ก็ต้องเฮ็ดเนาะลูก แม่เฮ็ดเวียกแม่ แม่บ่ฮู้ว่าโตอยู่นี่
มีเท่านี้บ่ เฮาก็ขุดแต่อยู่นี่เด้ เฮาบ่ได้ไปขุดไปป่าเด้ล่ะ อันนี้มันเป็นเดิ่นหญ้าเด้ล่ะ
เอาสิเฮ็ดจังใดเล่าไว้เลยเนาะ
สิบ่เอาไว้คือเก่าบ่ อ๋อ อยู่ในฮู เอ้า มันเป็นจังซี่ติคุณแม่
ฝาปิดให้แล้วบ่
เพิ่งเห็น
เอาไปมาเลยนี่ เฝ้าบ่ เฝ้าเป็นโตเด้อลูกเด้อ เออ บัดได้แท้มันมาอยู่นี่ แมงจีนูน หมอนั่นก็สิเป็นจังได๋